เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับเป็นเรื่องของการคาดหมายดินฟ้าอากาศผมนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าจากฐานข้อมูลพอสรุปให้เป็นแนวทางตามที่พี่น้องเกษตรกรได้ถามมาว่า หมอทุเรียนปีนี้มันจะแล้งไหมก็คงเป็นไปภาวะที่เราเห็นชัดเจนแล้วนะครับว่า ความร้อนความแห้งแล้งนั้นมันมีแน่นอนแต่พอย่างเข้าสู่เดือนพฤษภาคมทุกอย่างจะเป็นปกติ นะครับนั่นหมายความว่าจะเป็นเอลนิโยเป็นลานิญาเขาก็จะถอยกลับลงมาเป็นภาวะปกติ ส่วนสิ่งที่สำคัญในช่วงที่ผ่านมา เหตุผลสำคัญที่ทำให้ไม้ผลในภาคตะวันออกเรานั้นออกมาในปริมาณที่น้อยแล้วก็ออกดอกยากแตกใบอ่อนได้ง่ายทั้งนี้เนื่องจากว่าแนวลมครับเป็นลมตะวันออกซึ่ง ออกเฉียงเหนือซึ่งหอบเอาความชื้นจากทะเล ลงมา จากฝั่งอ่าวไทย คือเราจะเห็นว่าทางภาคใต้นั้นมีฝนตกเราก็ได้รับอิทธิพลเช่นเดียวกันนี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ไม้ผลในภาคตะวันออกในปีการผลิตนี้ออกดอกน้อยมาก ซึ่งในส่วนของถ้าเราย้อนสถิติกลับไป เราจะเห็นภาพอยู่ภาพหนึ่งครับว่า ในอดีตเราจะมีผลไม้ออกจำหน่ายในปริมาณที่มากก็คือเดือนพฤษภาและเดือนมิถุนาหลังจากนั้นเนี่ย การเก็บเกี่ยวผลผลิตในทุกๆปีก็จะเร็วขึ้นเร็วขึ้นปีละ10วัน15วัน20วัน แต่ณถึงเวลาปีนี้เนี่ยมันก็เท่ากับย้อนกลับไปครบรอบ10ปี นั่นหมายความว่าในเดือนมิถุนายนจะมีผลผลิตอีกรุ่นหนึ่งเข้าสู่ตลาด ก็คือ มาจากไม้ผลที่ออกดอกอยู่ในเดือน มกราคมนี้ และต้นกุมภาพันธ์ ดังนั้นท่านที่มีความวิตกกังวลท่านที่ดอกยังไม่มาดอกมายังไม่พอดอกยังน้อย ก็ต้องดูแลกันต่อไปนะครับ คือเราต้องเข้าใจว่า ธรรมชาติเป็นส่วนสำคัญส่วนที่หนึ่งที่จะทำให้ไม้ผลออกดอกส่วนที่สองคือพื้นฐานพลังงานความสมบูรณ์ ส่วนที่สามคือปัจจัยเพราะฉะนั้นในเดือน มกราคมนี้เราคงต้องเข้าสู่ระยะของการเพิ่มปริมาณดอกส่วนที่ออกดอกมาแล้วได้ดอกแล้ว เราจะเห็นภาพเลยครับว่าช่วงนี้ ดอกมังคุดก็เริ่มที่จะบาน ดอกทุเรียนก็บานในจำนวนหนึ่งเพราะฉะนั้น ก็คงฝากไว้ว่าในจำนวนดอกที่น้อย เราคงจะต้องให้ความละเอียดอย่างถี่ถ้วน ในเพิ่มปริมาณการติดดอกติดผล เพราะฉะนั้น ในเรื่องของเทคนิคการจัดการในวันนี้เนี่ยผมคงนำมาสรุปให้เห็นถึงขั้นตอนและวิธีการจัดการอีกครั้งหนึ่งเป็นการทบทวนและเป็นการย้ำในเรื่องของแนวทางการจัดการเราก็มาติดตามฟังกันนะครับในเช้าวันนี้ แต่ก่อนอื่นฝากสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราก่อนนะครับเวลาที่เราฟังสาระต่างๆจะได้ฟังกันอย่างต่อเนื่อง
ทอ นิก อะโทนิกคือสาร NC พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิก ปี บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
โอ๊ย ตัดทุเรียนทีไรไม่ได้ราคา มีแต่ราดำ นั่นก็เพี้ยแป้ง โน่นก็เพี้ยหอย จะแก้ยังไงดี
แก้ไขได้ด้วยการใช้ยาเชื้อบูเวลิน บูเวลินกำจัดเพลี้ยแป้งและไลซินัสกำจัดเพลี้ยหอย แต่ถ้าใช้ร่วมกันจะได้ผลสูงสุด
แล้วใช้อย่างไรล่ะ
ใช้บูเวลินที่อัตรา 500-800 กรัม ต่อน้ำ 200 ลิตร เมื่อพบการระบาดแล้ว หรือใช้อัตรา 300 กรัม ร่วมกับสารกำจัดแมลง จะได้ผลเร็วและคุมได้นานกว่า อ้อ แล้วอย่าลืมใช้สารจับใบซีลอนด้วยนะ ทั้งบูเวลินและไลซินัส สินค้าชีวภัณฑ์คุณภาพ จากบริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด
แล้วหาซื้อได้ที่ไหนล่ะ
ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
ไพราคอไพราคอไพราคอ สารป้องกันและกำจัดเชื้อรา ออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอ ระยะปลอดฝนสั้น ดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็ว ยับยั้งการระบาดของโรคใบติด ใบไหม้ แอนเทรคโนส และราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุเรียนปลอดโรค ชาวสวนถูกใจ ใช้ไพราคอ สินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ไซฟามิน BK ไซฟามิน BK อะมิโนเข้มข้น 98% ทั้งหมด 19 ชนิดขั้วเหนียว ลดการหลุดร่วงตั้งแต่หางแย้ไหมจนถึงผลอ่อนได้อย่างดีเยี่ยม ลูกใหญ่ขึ้นทรงสวย ทนแรง ทนต่อสภาพอากาศแปรปรวน ใช้เพียง 50 ซีซีเท่านั้น ป้องกันการหลุดร่วงเมื่อใด นึกถึงไซฟามิน BK สินค้าคุณภาพจากไซโฟบริษัทเอราวัณเคมีเกษตร
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนการเร่งผลอ่อนโตเร็ว ทุเรียน เงาะ ลองกอง มะม่วง และไม้ผลทุกชนิด ในระยะติดผลอ่อน ควรทำให้ผลเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง เร่งให้ผลโตเร็ว ป้องกันผลร่วง เพิ่มการติดผลด้วยการพ่น High Power 15 15 15 และเทรนเนอร์พ่น 2-3 ครั้งทุกๆ 7-10 วัน และดินควรมีความชื้น High Power 15 15 15 และเทรนเนอร์จะทำให้ผลอ่อนโตเร็ว ลดการหลุดร่วง เพิ่มการติดผล High Power 15 15 15 และเทรนเนอร์ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอปหาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์ทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้าน
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียว คือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัดที่
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน ฟังสาระกันต่อจากในช่วงที่1เลยครับ สำหรับประเด็นสาระที่เราจะนำเสนอจากนี้ไปนะครับ อาจจะนำเสนอหลายวันติดๆต่อกัน นั่นก็คือเรื่องของขั้นตอนหรือเทคนิคในการจัดการดอกทุเรียน เพื่อที่จะให้ดอกนั้นเขาได้มีการบานที่ดีมีคุณภาพ มีอัตราการติดผลดี ในแต่ละขั้นตอนเนี่ยเราจะมีกระบวนการจัดการอย่างไร ก็เหมือนกับการเพิ่มปริมาณผลผลิต และก็เพิ่มคุณภาพคำว่าคุณภาพอาจจะเป็นในด้านของภายนอกรูปทรง สีผิว เพราะฉะนั้นในส่วนของพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในระยะของการพัฒนาของทุเรียนในระยะนี้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ติดผลแล้วนะฮะซึ่งปัญหาใหญ่ก็คือเรื่องของเพี้ยไฟหนามหัวจีบ ก็ถัดลงมากำลังอยู่ในระยะ ผสมเกสรผ่านกระบวนการบานหางแย้ไหมแล้ว ที่เหลือก็กำลังอยู่ในระยะมะเขือพวง และก็มีบานบ้างในบางสวน หลังจากนั้นก็เป็นมะเขือพวงธรรมดา แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นระยะไข่ปลาตาปู ที่กำลังทยอยออกมาในอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งในส่วนของการนำเสนอนั้นเราก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ก่อนดอกบาน ไปจนกระทั่งถึงติดผลอ่อน ซึ่งถ้าแต่ละสวนนะครับ พี่น้องชาวสวนที่อยู่ในระยะใดก็นำเอา ขั้นตอนหรือเทคนิคการจัดการตรงนี้นำไปใช้เฉพาะตรงจุดตรงนั้น เราก็คือนำเสนอเป็นประเด็นเทคนิคการจัดการยาวเลย ทีนี้เราก็มาเริ่มต้นก่อนนะครับ จากกรณีดอกชุดใหญ่ที่ อยู่ในระยะมะเขือพวงแก่ แล้วก็จะเข้าหัวกำไร ประเด็นนั้นสิ่งที่ผมย้ำก็คงเป็นเรื่องของการเพิ่มความสมบูรณ์ของดอก ปัจจัยที่เราควรจะใช้นั้นก็ประกอบไปด้วยสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโนมีอะโทนิกและก็มีอะมิโนนั้นจะเป็นอะมิโนพิเศษนะครับอย่างเช่นตัว Earth 23 ของเอราวัณหรือไททานิกของบริษัท UPL คือมีประเด็นคำถามว่าแล้วตัวอื่นล่ะ คือถ้าขอเป็น2ตัวนี้เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติพิเศษเฉพาะในเรื่องของความสมบูรณ์กระบวนการผสมเกสร เราก็แนะนำตรงนี้ เราจะต้องพ่นตรงนี้ให้ได้สัก2ครั้งอย่างน้อยคือหัวกำไลและก็ดอกหอมอันนี้คือกรณีประเด็นไปเพิ่มความสมบูรณ์ของดอกประการต่อมา ถ้าในกรณีที่ เราเจอภาวะอากาศที่มันอาจจะวิกฤตหมายความว่าหมอกลงน้ำค้างแรงหรืออาจจะมีความชื้นสูงลมทะเลเข้า นั่นคือประเด็นที่เราจะต้องเพิ่มเทคนิคเข้าไปอีกหนึ่งตัวก็คือ ทวาย 25% หรือทวาย 15% ร่วมไปกับปัจจัยชุดนี้ที่เราพ่นไปที่ดอก โดยในกระบวนการตรงนี้เนี่ยเราจะใช้เพียง1ครั้งนะครับ ใช้ทวาย 25% ก็ 250 ซีซีแต่ถ้าเราใช้ร่วมกับปัจจัยตัวอื่นผสมกันเราก็ใช้300 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร ถ้าเป็นทวายชนิด 15% เราก็ใช้ที่500 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรร่วมกับปัจจัยตัวอื่นๆเวลาผสมนั้นเราก็จะควรจะทำการผสมแต่ละชนิดกวนให้แตกตัวใส่น้ำให้มากที่สุด แล้วพ่นเจาะดอกโดยตรงนะครับย้ำว่าการที่ถ้าเราจะใช้สารทวายเราจะพ่น1ครั้ง เท่านั้นนะครับส่วนอื่นเราก็จะตัดตัวทวายออกไป นี่คือการเพิ่มปริมาณความสมบูรณ์และเพิ่มปริมาณอัตราการติดผล ก็เหมือนกับเกสรตัวผู้มีความสมบูรณ์หลังไข่มีความแข็งแรง นี่คือกระบวนการที่ต้องจัดการ ครั้นพอมาถึงช่วงในระยะที่ดอกหอมแล้ว กำลังจะบานมันก็จะมีสองสภาพครับคือดอกหอมมีหัวก้นแหลมหัวกำไลมีเราจะมีอีกเทคนิคการจัดการอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือการให้น้ำมาก ทีนี้ในความหมายของการให้น้ำมากเนี่ยพี่น้องเกษตรกรก็ถามกันครับว่าให้เท่าไหร่ให้กี่นาทีมันไม่มีใครตอบได้หรอกครับนอกจากพี่น้องชาวสวนเป็นผู้ตัดสินใจ ผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าตอนเนี้ยเราให้30นาที แต่พอใกล้ระยะดอกบานดอก หัวกำไลดอกหอมเนี่ย เราจะให้น้ำ เพิ่มเข้าไป1ชั่วโมง1ครั้งเท่านั้น เพื่ออะไรเหตุผลก็คือเพื่อที่จะให้น้ำนั้นเข้าไปอยู่ในต้นอย่างเต็มประสิทธิภาพ แล้วเขาก็จะทำให้อัตราการบานของดอกเป็นรุ่นใหญ่แทนที่จะบานสัก7วัน ก็จะบานเหลือแค่5วันแทนที่จะบานต่างรุ่น เป็น2รุ่นก็จะบานเข้ามาในเหลือรุ่นเดียวกันเมื่อเราจัดการตรงนี้ไปประกอบกับการ ใช้ปัจจัยในการบำรุงดอกมามันก็จะทำให้ ดอกชุดนี้ บานพร้อมกันสิ่งที่เป็นประโยชน์ตรงนี้ไม่ใช่แค่นี้นะครับ ผมอธิบายต่อไปว่า ปัญหาทุเรียนหนามจีบ หนามหัวจีบอันเกิดจากเพลี้ยไฟ ถ้าท่านคุมน้ำมากอดน้ำมากบังคับน้ำมากเกินไปปลอกมันจะแห้งปลอกมันจะรัดเป็นที่หลบอาศัยของเพลี้ยไฟเพลี้ยไฟทำลาย ก็จะทำให้กลายเป็นหนามจีบเยอะ ฉะนั้นเมื่อการที่เรากระทุ้งน้ำเข้าไปอยู่ในต้นเพียงพอเมื่อกระบวนการบานแล้ว กลีบดอกก็จะโรยได้ดีปลอกก็จะหลุดได้เร็ว นี่คือเหตุผลต่อเนื่อง จึงต้องเอาเรื่องนี้มาย้ำ ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ฟังได้มองในมุมนี้ ถามว่าเราไม่กล้ากระทุ้งก็ไม่เป็นไรครับอันนี้เป็นคำแนะนำ เพราะว่าเราทำการศึกษาวิจัยมาแล้วว่ามีผลดีมากผลเสียนั้นก็แทบจะไม่มี ขั้นตอนต่อมาหลังจากที่เรามีการกระตุ้นน้ำหนึ่งครั้ง แล้วครั้งต่อไปล่ะเราก็ให้เป็นปกติ หมายความว่าลดลงมาเหลือ20นาที30นาทีเหมือนตามที่เราเคยให้มาครับทีนี้ เราก็จะต้องไปดูองค์ประกอบต่อไปว่า แล้วดอกที่บาน จะเป็นคำตอบให้กับแต่ละสวน เรื่องนี้เราจะทบทวนกันนะครับ พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจว่าภาษาดอกเราให้ความรู้ความเข้าใจมาแล้ววันนี้เราไม่เจาะลึกแต่ทบทวนให้ ถ้าดอกเริ่มแตก มีเกสรสีม่วงสีน้ำตาลมีน้ำเยิ้ม ในบางดอกที่เริ่มบานในลักษณะหัวดอก ก็เป็นคำตอบว่าน้ำมันมากแต่ดอกรุ่นถัดไปบานก็จะเป็นปกติไม่ใช่เชื้อรานะครับย้ำว่าในสื่อโซเชียลบอกว่าเป็นเชื้อราเป็นแอนแทรกโนไทรีพ่นยาไม่ใช่เลยนะครับ นั่นเป็นความผิดพลาด เพราะอะไรเพราะในส่วนของหัวดอกตรงนี้อายุเขาเกิน แต่เนื่องจากในกลุ่มนั้นเขามีน้องอยู่ จึงย้ำว่าไม่ต้องไปพ่น แต่สิ่งที่เราต้องติดตามคือดอกรุ่นถัดมาที่บานก็จะเป็นการบานเป็นปกติ ทีนี้ เมื่อเราดูอาการบานของดอกมันจะต้องมีความสัมพันธ์กับน้ำย้ำว่า ถ้าเขาเริ่มบานมีน้ำเยิ้มสีน้ำตาลออกมาก็แสดงว่าน้ำมากเราต้องถอยวันออกไป ถ้าดอกบาน แฉ่งกลีบดอกตีโค้งกลับไปด้านหลังเกสรตัวผู้ไม่ได้เหยียดตรงครับตีโค้งกลับไปด้านหลังเหมือนกับกลีบดอกก็แสดงว่าน้ำมาก ซึ่งเราจะต้องถอยวันให้น้ำออกไปอีก แต่ถ้าเกสรพุ่งตรงกลีบดอกโค้งเป็นปกติ ก็แสดงว่าน้ำพอดีเราก็คุมระดับน้ำเช่นนี้ต่อไป นี่คือเรื่องของการให้น้ำมีผลมากยิ่งต่อการติดผลนะครับ ยิ่งถ้าเป็นทุเรียนเบญจพรรณ ไม่ว่าจะเป็นนวลทองจันทร์จะเป็น ชะนีหรือจะเป็นตัวพวงมณีหรือพันธุ์ใดก็ตามครับที่เป็นเบญจพรรณเนี่ยการควบคุมน้ำอย่างถูกต้องจะมีผลต่ออัตราการติดสูงผมเลยต้องย้ำเรื่องนี้นิดนึง ประการต่อมา เมื่อเราเข้าไปสู่กระบวนการ ช่วยผสมเกสร การช่วยผสมเกสรนั้นภาษาเขาเรียกว่าการถ่ายละอองเกสรจากเกสรตัวผู้ไปสู่เกสรตัวเมีย จากต่างต้นจากต่างดอกคือโดยพฤติกรรมของ ทุเรียนเนี่ยเขาจะ ต้องเข้าใจในหลักการสำคัญคือเกสรตัวเมียในดอกนี้จะไม่ยอมรับเกสรตัวผู้ในดอกเดียวกัน นี่คือหลักสำคัญเราจะต้องเอาเกสรตัวผู้ต่างดอกมาแปะมาปัด หรือมาเป่าให้มันฟุ้งกระจาย กระบวนการถ่ายละอองตรงนี้เราอาจจะ กรณีนั้นคือนำมาโดยละเอียดอย่างเช่นท่านที่ผ่าดอกก็แล้วแต่ครับอันนั้นเป็นเรื่องของการผ่าดอก หรือการเป่าการใช้ลมเป่าก็จะเป็นส่วนที่จะช่วยได้ หรือในการปาดผมย้ำแล้วนะครับว่าการปาดการช่วยผสมจะเพิ่มได้ทั้งปริมาณการติดผลและรูปทรง ดังนั้น ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ผู้ปัดละ ความละเอียดแปรงก็จะต้องนุ่มนวลไม่แข็งไม่กระด้าง นะครับคือบางคนอาจจะไม่ได้ทำเองอาจจะใช้แรงงานจ้าง ก็ความละเอียดก็จะปาดไปปาดมาดอกก็จะช้ำปลายเกสรตัวเมียก็จะดำการปาดรูปก็ลูบเบาๆแค่ไม่เกิน2ครั้งนะครับ ทีนี้ในปัจจุบันเนี่ยก็มีคำแนะนำจากเพื่อนชาวสวนว่า ถ้าปาดไปนาน ไม้กวาดมันก็แข็งเกสรน้ำหวานมันเข้ม บางทีมันก็มีเชื้อราเอาอย่างนี้ใช้ถุงพลาสติกที่ถุงบางๆนะครับที่เราใช้ห่อหิ้วของเนี่ยแหละครับ ถุงบางที่สุดเอามาห่อแปลงแล้วก็นำมาปัด อย่างนี้จะนิ่มนวลแล้วก็ได้ประโยชน์เยอะ ถ้า ปาดไปหรือใช้ไปสักพักหนึ่งมันเกิดความเหนียวเราก็เปลี่ยนถุง ทิ้งไปเอาถุงใหม่มาครอบ ก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้อย่างดีมากทีเดียวอันนี้เป็นเทคนิคอีกข้อมูลหนึ่ง สำหรับการปัดหรือการปาด ประการต่อมาเราจะต้องสังเกตติดตามนะครับในขณะที่เราทำการช่วยผสมเกสร ไม่ว่าจะใช้ลมเป่าไม่จะว่าจะใช้คนปาดอะไรก็ตามครับให้ดูเรื่องของการบาน ลักษณะการบานแล้วเนี่ยดูอัตราการร่วงในระหว่าง1 ทุ่มถึง3 ทุ่มเท่านั้น ใน1 ทุ่มถึง3 ทุ่มเนี่ยจะเป็นช่วงที่ปลายเกสรตัวเมียเขาจะพร้อมผสมพร้อมรับผสมเราก็จะต้องมองว่าในระหว่างที่เราช่วยผสมเกสรนั้นมีอัตราการดอกร่วงหรือไม่ ถ้านานๆนิดๆหน่อยๆก็ไม่ต้องไปสนใจครับแต่ถ้าเราปาดไปร่วงไปนี่เป็นอันตรายแล้วครับถือว่าปริมาณการให้น้ำของเรามากเกินไป พอปาดแล้วร่วงปาดแล้วร่วงนั่นหมายความว่า แทนที่เราจะให้น้ำในวันถัดไปเราจะต้องเว้นน้ำถัดไปอีก1วันหรือ2วัน นี่คือสิ่งที่ต้องปฏิบัติมิใช่ว่าพอเราเห็นว่าเราปาดไปแล้วมันร่วง วันรุ่งขึ้นจากให้น้ำครึ่งชั่วโมงเราก็ลดลงมาเหลือ15นาทีอันนี้ไม่ใช่นะครับไม่สามารถแก้ไขได้ ต้องเลื่อนวันออกไปเลยอาจจะ1วันหรือ2วัน นี่คือสิ่งที่เราควรจะนำไปสู่การปฏิบัติแต่ถ้าท่านปาดพระช่วยผสมแล้วหรือเป่าไปแล้วก็ไม่มีอัตราการร่วงอะไรไม่มีความผิดปกติ นั่นหมายความว่าเป็นสิ่งที่เราสามารถควบคุมน้ำได้พอดีความเหนียวของปลายละอองเกสรก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ เรามีความรู้กันนิดนึงคือละอองตัวผู้เนี่ย ตัวผู้เขาจะแตกตัวตั้งแต่6 โมงเย็น อันนี้คือเขาแตกเป็นละออง ตัวเมียพร้อมรับผสมตั้งแต่1 ทุ่มถึง3 ทุ่ม เราต้องเข้าใจต่อนะครับว่าตัวผู้นั้นเนี่ยเขาจะมีอายุการงอกแค่4 ชั่วโมงเท่านั้น นี่คือเหตุผล6 โมงทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่ม ถึง4 ทุ่ม เราก็ไม่ผสมแล้วครับ ทำงานแค่3 ทุ่มเท่านั้น จริงๆแล้วเนี่ยมีงานศึกษาด้านนี้ละอองเกสรตัวผู้ มีอายุหรือมีชีวิตนานได้8 ชั่วโมงก็จริงแต่เขาจะสามารถงอกไปในรังไข่ตัวเมียได้แค่4 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเราก็จะทำแค่เวลาตรงนี้คือ1 ทุ่มถึง3 ทุ่มส่วนต่อมา ในระหว่างที่เราใช้แรงงานปาดเนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องแปลงเรื่องความแข็งนะครับการปาดไปปาดมาซ้ำแล้วซ้ำอีกจะทำให้ปลายเกสรช้ำก็จะทำให้อัตราการติดต่ำ ปลายหรือไม้กวาดหรือไม้ปัดที่แข็งเกินไปก็จะให้ ปลายเกสรตัวเมียช้ำปลายตัวเกสรตัวเมียก็จะดำ ประเด็นในเรื่องของการช่วยผสมหรือการปาดนี่นะครับต้องย้ำกันอีกนิดว่าคือบางท่านก็อาจจะใช้แปรงบางท่านอาจจะใช้ไม้กวาดหรืออาจใช้ดอกไม้ดอกอ้ออะไรก็ตามนี่นะครับการปาดไปปาดมานั้นมีส่วนสำคัญที่จะทำให้ดอกนั้น ปลายเกสรช้ำ เราแค่จะลูบเพียง 1-2 ครั้งเท่านั้นนะครับ ส่วนในด้านของน้ำหวานที่เราใช้ไปใช้ไปมันจะแห้งก็จะเกิดความแข็ง ตรงนี้แหละครับบางครั้งเนี่ยบางสวนถ้าละเอียดก็อาจจะมีการล้างแปลง ปัจจุบันเนี่ยมีเพื่อนชาวสวนได้ลองเอาเทคนิคอันนี้ไปใช้กันแล้วก็มีคำแนะนำอย่างเช่นเราก็จะใช้ ถุงพลาสติกบางๆที่เราใช้หิ้วของนี่แหละครับแต่ชนิดบางนะครับ นำมาครอบแปลง เมื่อนำมาครอบแปลงแล้วเราก็นำไปปาด ปาดไปตามกระบวนการแล้วพอเราเริ่มพบว่ามันมีความเหนียวมีความเข้ม เราก็เอาถุงพลาสติกอันเก่าออกทิ้งไปแล้วก็นำอันใหม่มาสวมแทนแล้วก็นำไปช่วยปาดช่วยผสมอันนี้เป็นเทคนิคอันหนึ่งจากเพื่อนชาวสวนก็จะมีส่วนที่จะไปลดความเสียหายจากการจัดการที่อาจจะไม่ระวังก็ได้ ลองนำไปปฏิบัติดู ประการต่อมา ในวันรุ่งขึ้น ในช่วง 8 โมงถึง 9 โมงเช้าเนี่ยพี่น้องก็จะต้องกลับเข้าไปดูนะครับว่า เกสรตัวผู้ยังอยู่ไหมมีกลีบดอกคาไหมในหนึ่งกลุ่มดอกชุดที่บานเมื่อคืนเนี่ยมันควรจะมีทั้งกลีบดอกปนอยู่บ้างปลายเกสรตัวเมียปนอยู่บ้างสัก 30% ปนอยู่บ้างเล็กน้อยเฉพาะในชุดเมื่อคืน นี่คือคำตอบแสดงว่า ระบบของการดูแลบริหารจัดการน้ำของเราดีนะครับ จึงไม่มีผลต่อการเร่งการสลัด ถ้าวันรุ่งขึ้น เราเข้าไปดูปรากฏว่ากลีบดอกหายหมดเลยครับเหลือแต่หางแย้กับกายก้านเกสรตัวเมียเท่านั้นทั้งดอกไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย เป็นคำตอบที่สำคัญมากว่านี่คือเหตุผลที่น้ำมากเกินไป มันร่วงตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เมื่อคืนเราปาดมันไม่ร่วงแต่ทำไมเช้านี่มันร่วงก็คือแสดงว่าน้ำมากอยู่ดีเพราะฉะนั้น เราแทนที่จะไปลดเวลาให้น้ำเราจะต้องไม่ให้น้ำในวันถัดไปในงวดต่อไปเลื่อนวันออกไปอีก เลื่อนไปกี่วันล่ะก็เลื่อนไปจนกว่าคืนนี้ดอกที่บาน อยู่ในลักษณะที่ดีแล้ววันรุ่งขึ้น เกสรก็ยังคงอยู่ อย่างนี้เราก็จะเริ่มให้น้ำได้ในปริมาณที่น้อยลงมาหรือเท่าเดิมก็ได้ แต่ถ้าเราไปดูแล้ว บางครั้งนะครับมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ คือดอกเนี่ยมันบานห่อติดเลย ดอกก็หูเกสรก็หูกลีบดอกก็ไม่บานออกมามันจะเกิดจากอะไรก็คือเกิดจากสภาวะน้ำที่น้อยเกินไป ความร้อนความแห้งแล้งปริมาณน้ำในต้นไม่มีน้ำที่ดินก็ให้น้อยมันก็เลยเป็นการห่อ แล้วอัตราการติดหลายท่านก็บอกว่าอย่างนี้แหละอัตราการติดสูง ก็อาจจะใช่นะครับแต่ความเสียหายจะเกิดขึ้นอย่างรุนแรง เพราะอะไร ดอกก็จะ ขาดความสมบูรณ์รังไข่จะไม่พัฒนาปลอกก็จะห่อหุ้มรัดเป็นติดเป็นข้าวตังเกาะติดอยู่อย่างนั้นสุดท้ายก็จะหลุดร่วงหมด นั่นไม่ใช่วิธีการหรือสิ่งที่เราจะนำปฏิบัติสำหรับในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ